ครับผมสวัสดีครับผม งานมากปลาครับมื้อนี้ เสียเพิ่นลงมือเองครับเพิ่นบ่ได้ทายดอกมื้อนี้ ผมมารับหน้าที่ทายเพิ่นแทนครับ เพิ่นมางปลา มางที่ พี่น้องนี่ละ โอ้ย ลงเอาอันแห้งบ่ MU5702 คันเดิม เป้เพิ่นทายทำเองครับมื้อนี้โอ้เพิ่นอันขับเองมื้อนี้ โอ้ยสายปลาครับ หมุนเป็นหมุน เอาคักๆหลังคาแตกหลังคาแตกหมดอ่ะ โอ้ มันก็เป็นสายดันครับผม ของแค่เพิ่น ว่านรถเพิ่นตกสา ตกสาว่าหันนี่ บักเลิกนึง ประมาณ5 กับ 6 เมตร 7 เมตรตกลงไปได้จังได เอาโซวินขึ้นครับโซวินใส่กับกุ๊กไม้ขึ้นเพิ่นว่า มาเบิ่งบ่ทันว่าหันบ่ได้ถ่ายทำตอนนั้นเลยผมมาบ่ทัน เบิ่งครับนี่ล่ะสายปลา สายดันของแท้ครับ รถไถซิ่งโนนสัง MU5702 นี่มางปลาใส่ฝานสามมา งานปั่นงานไถก็เบิดไปแน่แล้วครับ หอหน้าก็แล้วแล้วเบิดแล้วละ โอ้ย เอ้ย หลังคาเด้อหัวหน้าหลังคาเด้อ เอ้ย นะครับของแท้ครับสายดัน สายปลายดีครับ โอ้ยยอม เดี๋ยวเก็บงานใหม่ก่อนครับ ลายแห้ง งาไผ่เด้องาไผ่ดีเจ้าของเด้อ ดันครับดัน บ่ต้องห่วงครับรุ่นนี้ เอาหนาว เอ้ย จักงายังเป็นงายังบัน หักอยู่ เออ ดัน ดันเออ หักหัก ดึก ดึก เอา ออกบ่เงา เรียบร้อยบ่เหลือ บ่เหลือ อาด ของแก่คนนี้เดียว สุดเป็นสุด สุดในรุ่นเลยสุดในรุ่น รุ่นนี้สุดในรุ่นครับ แปลนปานยัง ตามครับตามแล้วตามแล้ว เดี๋ยวถอยก่อนผมถอยก่อนผมนี่สูงแง่ ตัดหากครับนี่งานตัดหาก ดูวิธีการเอาของใหม่ออก ว่างหาถือลูกน้องนะ นี่เป็นการเอาของใหม่ออกครับ ใส่ฝานกอหากก่อน ทำครับอันนี้ นี่ครับ วิธีการครับ
ต้นดูว่าหรือต้นหยังวะ
แต่ คือดูตัวละ แม่อยู่ว่าเด่น พกดูครับพกดู บ่เหลืออยู่บ่ได้ดูก็ดู เออหมุนไปอีกเด้อ พอสายเด้อ หมุนไกลครับ ตัดหากครับฝานกอหัก เรียบร้อยว่าเหลือ เรียบร้อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ในด้วยครับช่องเถ้าแก่เสี่ยเป้รถไถซิ่งโนนสังเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ขอปิดคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะผมบ่ทันได้กินข้าวแลงคือกัน ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม